ช่วงเวลาที่เจาะเลือดเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดน้องเพิ่งหกเดือนครับน้ำหนักยังไม่ถึงสิบกิโลเลยเขาโดนเข็มแบบ เจาะเข้าไปมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยเห็นลูกของเราร้องขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแล้วก็นี่คือการป่วยครั้งแรกแล้วเป็นโควิดเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าทุกอย่างมันค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ไม่ปกติเราเราต้อง เอ่อเข้มแข็ง เพื่อเพื่อลูกพอสมควร คือคือคุณหมอแนะนำว่าแบบเออถ้าเกิดเข้ามาแล้วแบบมาตรวจเลยอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะยังอยู่ในภาวะแบบช่วงช่วงกำลังแบบฟักตัวอะไรเงี้ยอาจจะตรวจแล้วไม่เจอ
เราก็ทิ้งน้องไม่ได้ใช่ไหม
เขาบอกน่าจะรอสัก ใช่น่าจะแบบรอเจอสักแบบว่าอาจจะแบบรอสักแบบวันสองวันก็คือหมายถึงเมื่อวันซืนวันนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเป็นแบบวันเนี้ยไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เช้าน่าจะตรวจ พี ซี อาร์ แล้ว น่าจะน่าน่าน่าจะรู้กันก็พลีชีพมาขนาดนี้ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วจริงๆมันไม่ได้เชิง
จริงๆหาหาสาเหตุ ว่าติดมาจากที่ไหนค่อนข้างจะยากค่ะ
อ่า
เพราะว่าตัวพี่เป้กับกรเองก็มีออกไปทำงานข้างนอกด้วย พี่แม่บ้านที่บ้านติดโควิดด้วย คือเราไม่รู้เลยว่าไปรับเชื้อมาตอนไหน
อืม
ใช่ เพราะว่าทั้งบ้านนะคะ มีแค่น้องสองคนติด แต่ว่าผู้ใหญ่ยังไม่มีใครติดเลย
แล้วอาการตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะพี่
ทานน้อยค่ะ
อืม
ตัวร้อน
ไข้ขึ้น
ใช่ แล้วก็ แล้วก็รีบมาโรงพยาบาล แล้วก็คุณหมอเออเล่าให้คุณหมอฟังว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็เลยขอ เอ ที เค ก็ขึ้นเลยค่ะ
อืม
แล้วก็พอ หลังจากนั้นคุณหมอก็ขอให้ช่วยสังเกตอาการของเด็กที่บ้านด้วย เพราะว่าโอกาสที่จะติดก็สูงมาก เพราะว่าน้องอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ด้วยกัน
ใช่ แล้วก็สุดท้ายคือก็
เกมอะ
เหมือนกัน
เบื้องต้นการรักษาของเด็ก
หลังจากที่ตรวจ เอ ที เค เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมอให้รอดูอาการก่อนเอ่อเพื่อที่จะรอผล พี ซี อาร์ นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงระหว่างนั้นเนี่ยก็คือเราก็ต้องคอยดูแลทั้งเรื่องแบบเอ่ออุณหภูมิในร่างกายไม่ให้สูงเกินไปเพราะถ้าเกิดสูงเกินไปเนี่ยเด็กหกเดือนชักได้ครับ
อืม
ก็ก็ถ้าชักนี่ก็จะเรื่องใหญ่พอสมควรอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เอ่อ <coughs> คืนก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะเช็ดตัวแล้วก็ให้ยาแก้ไข้ยาลดไข้อยู่ตลอดแต่สุดท้ายแล้วไข้ก็ไม่ได้ลดลงครับอยู่มัน สามสิบแปดจุดสี่ สามสิบแปดจุดห้า สูงสุดไปที่ สามสิบแปดจุดเก้า ก็เลยไม่ไหวก็เลยโทรมาที่โรงพยาบาลบอกว่าเออตอนนี้คือน้องไข้ไม่ลงเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสุดท้ายก็เลยเข้ามา
ค่ะ
admit ก่อนพอ admit เสร็จปุ๊บระหว่างที่กำลังรอเอ่อผล พี ซี อาร์ เนี่ยคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการติดเชื้อเนี่ยของของเด็กเนี่ยก็เขาก็เข้ามาร่วมแบบเขาเข้ามาร่วมแบบวินิจฉัยโรคด้วยสุดท้ายก็เอ่อได้คำตอบเดียวกันว่าเราอาจจะไม่รอผล พี ซี อาร์ แล้วเพราะว่าค่อนข้างจะมั่นใจว่าอาการแบบนี้น่าจะเป็นอาการโควิดแน่นอนก็เริ่มมีการให้ยาตัวตัวยาต้านเลยนะก็คือฟาวิวิธีการก็คือนอกเหนือจากฟาวิแล้วก็คือจะดูแลรักษาตามอาการนะครับไข้ขึ้นก็ให้ยาลดไข้ มีไอก็ให้ยาแก้ไอแล้วก็เอ่อถ้าสมมติว่ามีแบบพวกน้ำมูกน้ำมูกเนี่ยก็มีก็ก็ให้ยาลดน้ำมูกไปก็คือตามอาการเลยทุกอย่างนะไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากเอ่อผู้ใหญ่สักเท่าไหร่แต่ที่ยากกว่าก็คืออันดับแรกก็คือตอนช่วงที่จะต้องเจาะเลือดเผื่อว่าบางทีอาจจะมีไวรัสตัวอื่นด้วยอาจจะมีเชื้อตัวอื่นที่เข้ามาทำให้เด็กๆไม่สบายเพิ่มอีกอะไรเงี้ยมีโรคแทรกซ้อนได้อะไรเงี้ยก็ก็เลยก็เลยต้องต่อต้องเจาะเลือดช่วงเวลาที่เจาะเลือดเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดน้องเพิ่งหกเดือนครับ
อืม
น้ำหนักยังไม่ถึงสิบกิโลเลยแล้วก็ตัวแค่นี้ครับเขาโดนเข็มแบบ เจาะเข้าไปเพื่อที่จะแบบต้องหาเส้นเลือด <coughs> ของลีลิกอ่ะยังดีวันนี้มาแล้วเจาะแค่ครั้งเดียวคือจบเลยเพราะว่า เออลิลิกเนี่ยระหว่างทางก่อนหน้าที่จะมาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ยังทานนมยังดื่มนมยังอะไรได้อยู่อะไรเงี้ยทำให้ตัวตัวเส้นเลือดเขายังฟูแล้วก็เลือดก็ยังไหลดีอะไรเงี้ยครับพอพอพอเจาะเข้าไปปุ๊บก็ก็เจอเลยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าของมิวสิกเนี่ยเมื่อวานเจาะสามครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เจาะขาไปครั้งหนึ่งไม่เจอควาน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 จนเลือดไหลออกมาอย่างเงี้ยก็แบบก็หยุดพอหยุดเสร็จปุ๊บก็เลยมาเจาะเจาะแขนแทน
ค่ะ ค่ะ
อีกข้างหนึ่งเจาะไปตอนแรกได้เลือดมาแล้วครับแต่เจาะไปสักพักนึงกำลังจะเอาเลือดเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยก็ปรากฏว่าเส้นเลือดแตก
อืม
ก็ต้องไปเจาะอีกข้างนึงสุดท้ายก็คือโดนเจาะมือซ้ายมือขวาแล้วก็ขาอีกข้างนึงมันมันแย่มากครับคือมันเป็นความรู้สึกที่
กี่รอบคะ
เรา เราไม่เคยเห็นลูกของเราร้องขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแล้วก็นี่คือการป่วยครั้งแรกแล้วเป็นโควิดเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าทุกอย่างมันค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ไม่ปกติครับมันก็เลยทำให้เราเราเราต้อง เอ่อเข้มแข็ง เพื่อเพื่อลูกพอสมควร พอหลังจากที่เจาะเลือดเจาะอะไรเสร็จแล้วเงี้ยก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ฟาวิซึ่งปกติแล้วผู้ใหญ่ที่กินอย่างเงี้ยก็จะกินอยู่มันสี่เม็ดต่อมื้อสองมื้อต่อวันอะไรเงี้ย
จริงๆจะขึ้นอยู่ที่น้ำหนักตัว
อ่ะก็แล้วแต่แล้วแต่เอออะไรแบบของน้องเนี่ย มิวสิกกับ lyrics เนี่ยวันแรกกินหนึ่งเม็ดครึ่ง
แล้วกินเป็นเม็ดหรือว่าเป็น
ใช่ไหมลูก
ใช่พี่ก็คือ
บดคะ
แต่
บท
วิธีการคือบดแล้วใส่น้ำให้นึกภาพว่าเราเคี้ยวยาและอมน้ำไว้อะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กครับ
ๆใช่
เขาก็คือพอกินเข้าไปปุ๊บก็คือพอฉีดใส่สลิงปุ๊บเข้าไปเท่าไหร่คืออ้วกออกเท่านั้นเข้าไปเท่าไหร่ออกเท่านั้น
ค่ะ
ป้อนสองครั้งก็อ้วกสองครั้งป้อนสามครั้งก็อ้วกสามครั้งคือเราแบบ เราสงสารเขามากแต่ว่า มันเป็นวิธีเดียวที่สามารถทำยาแบบเอายาเข้าไปในร่างกายเขาได้อะไรเงี้ยก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับนี่นี่นี่ของมิวสิกเนี่ยเมื่อวานนี้ก็แย่พอสมควรแต่เขายังพอได้รับยาไปบ้างเช้ามาวันนี้ก็ยังดีขึ้นแต่ว่าของ Lyrics เนี่ยเอ่อเมื่อเช้าป้อนสองครั้งอ้วกเละทั้งสองครั้งเลยก็คือยังไม่สามารถจะ intake เอายาเข้าไปได้เลยก็เดี๋ยวเขาต้องปรึกษาคุณหมอว่ามันจะพอมีวิธีไหนบ้างที่สามารถทำให้
ยังไม่รับยา
Lyrics ได้รับยาเข้าไปได้บ้างต้านไวรัสได้บ้างนะครับ
มิวสิกเป็นแนวโน้มที่ดีค่ะ ก็ตั้งแต่ได้รับฟาวิไปเนี่ย สามมื้อเนาะสามมื้อก็เริ่มดีขึ้นเริ่มยิ้มได้เนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ยิ้มได้ร่าเริงขึ้นค่ะเล่นหัวเราะได้จากวันแรกนี่คือซึมแบบเสื่องซมไปเลยอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นแต่ว่าพี่ลิกเพิ่งมาวันนี้
อ่ะต้องบอกก่อนว่าของของพี่มิวสิกไข้ลดลงด้วย
ก็ ใช่ใช่ก็ตอนนี้เป็นเป็นไข้ต่ำๆถึงไม่มีไข้อะค่ะแล้วแต่ช่วง
อืม ค่ะ อาการดีขึ้น
ใช่แต่ว่าก็จะมีมีไอมีน้ำมูกตามตามอาการเพราะว่าโอมิครอนนี่ก็คืออยู่ที่จมูกกับคออยู่แล้วแต่ว่าของพี่ลิกซ์เนี่ยเพิ่งจะมาวันนี้ก็อาจจะแบบอยู่ใน
ค่ะ
หนักหน่อย
ช่วงพีคของเขานิดนึง
ก็เข้ามาด้วยไข้ สามสิบแปดจุดห้า ครับแล้วก็เอ่อเริ่มกินอาหารได้น้อยลงแล้วก็มีมีความซึมๆอะไรเงี้ยเข้ามาเมื่อเช้าก็เริ่มเริ่มให้ฟาวิมือแรกไปก็อ้วกสองรอบอ้วกหมดเลยครับก็
ดูไม่สบายตัวดูแบบร้องไห้แทบจะตลอดเวลา
ใช่ จริงๆแล้วพี่เป้กับน้องกรณ์เนี่ยเข้ามาหาคุณหมอโดยพามิวสิกมาตรวจโดยที่เรายังไม่รู้มาก่อนว่ามิวสิกเนี่ยเป็นโควิด
ค่ะ
ปรากฏว่าพอตรวจปุ๊บแล้วก็เจอเชื้อที่โรงพยาบาลมันก็เลยต้องเป็นไปตามโปรโตคอลว่าพอตรวจเจอที่ไหนที่นั่นต้องเป็นคนรับ
ค่ะ
บวกกับว่าพี่เป้เองมาพร้อมกับน้องกรณ์ในวันที่มิวสิกติดโควิดพอดีก็เท่ากับว่าเรา
อา
contact กับกับกับคนที่ติดเชื้อ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเหตุเป็นผลกันว่าเราเองก็เลยขอว่าถ้างั้นเราขอ isolate ตัวเองออกจากทุกๆคนโดยการมาเฝ้าน้องเลยที่โรงพยาบาล
กักตัวด้วยอืม
ใช่เพราะว่าวันนั้นคือพี่หลิกยังไม่มีอาการนะคะก็กลัวว่าถ้าคนใดคนหนึ่งกลับไปอ่ะมันจะทำให้
ใช่ ใช่ เรากลับไป เอาพาเชื้อไปหาเขาอะไรเงี้ยครับโดยที่เราก็ไม่ได้คิดก่อนว่าจริงๆแล้วลิลิกอาจจะติดแล้วหรือจะยังไงก็ตามเราคิดแค่ว่าถ้ายังไม่ใช่ถ้ายังไม่มีอาการเราก็ถือว่าเราเราเราไม่เสี่ยงดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเอ่อให้อาม่ากับเหล่าอีดูแลลิลิกที่บ้านก่อนแล้วเรา
ใช่ เขายังไม่มีอาการ แล้วก็แยกชั้น
แล้วเราเองก็ก็เลยมามาดูแลมิวสิกครับแล้วปรากฏสุดท้ายก็มิวสิกก็ติดจริงๆแล้วส่วนลิลิกก็ติดตามมาแล้วถามว่าเราไม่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 รับผิดชอบหรือเปล่าเราประมาทเราเลินเล่อหรือเปล่าคือเราพูดตรงว่าเราเองก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะป้องกันเขาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเราผ่านมาแบบหลายๆ wave ที่ผ่านมาของโควิดนะครับเราก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงครั้งนี้เนี่ยมันมันสุดวิสัยจริงๆแล้วเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้โควิดมันอยู่ใกล้ตัวเรามากมันอยู่ตามท้องถนนมันอยู่ตามแบบมุมบ้านตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งพอเป็นเด็กอ่อนเนี่ยเขาติดง่ายมากจริงๆแล้วพอติดทีนึงวิธีการรักษาคือมัน
ฟาวิกับยาตามอาการ
มัน
ซึ่งจริงๆถ้าสำหรับผู้ใหญ่เราจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ยาก
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เจาะเลือดก็ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันเกิดขึ้นกับเด็กเล็กรู้สึกว่าวิธีการมันจะโหดร้าย
อืม ค่ะ
ใช่
สำหรับเขา
ค่ะ
แต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่ทำได้ครับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะขอดูอาการ ห้าถึงเจ็ด วันก่อน แล้วก็ถ้าแต่ถ้าสมมติว่าปลอดภัยแน่นอนเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณสิบวันอันนี้คือไม่สามารถจะเพาะจะจะแพร่เชื้อได้ต่อไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อจากตามสถิติที่คุณหมอบอกมาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเอ่อจะมีความเสียหายหลังจากที่หายจากโควิดน้อยกว่าผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กๆเนี่ยพวกอวัยวะภายในเขาเช่นปอดเช่นอะไรเงี้ยยังไม่ถูกใช้งานเยอะ
อา อา
ยังไม่มีแผลยังไม่มีอะไรเงี้ยมากจนเกินไป แล้วบวกกับ growth hormone ของเขายังดีอยู่ครับพอพอฟื้นตัวปุ๊บเนี่ยพวกอะไรที่มันสูญเสียอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
เอ่อเสียหายเนี่ยก็จะถูกซ่อมแซมด้วยด้วย growth hormone ได้อะไรเงี้ยครับ